ด้วยความที่แบบ มัวแต่ยิงไง ก็คือเปิด เปิดโปรแกรมอัดวิดีโอไว้แล้วแต่ไม่ได้กดอัดนะฮะ มัวแต่ยิง จบเลยฮะ นี่ยิงมาตัวแรก ตัวสองตัวสามตัวสี่ ไอ้เหี้ย เสียดายช็อตจัดๆ คือแบบ อื้อหือ ยอดเยี่ยมไปเลย ก็ข้างนอกนู่นนะ ฝั่งนู่นอีกเต็มเลย นี่ฮะ โชคดีไปยิงคนที่มันแม่งแบก แบก เอ่อ flare gun มานะฮะ กลายเป็นว่าเราได้ยิง airdrop ฟรีเลย เยี่ยม ตอนนี้ก็หา เอ็ม เจ็ดหกสอง อยู่ฮะ เผื่อว่าแบบ ได้ใช้ไง ตามเมื่อกี้ก็ได้ใช้อยู่แต่ว่าแป๊บเดียว <laughs> ไปโดนไอ้นั่นยิง มันมันใส่ชุดพรางแล้วมันไปหมอบอยู่ตรงหญ้าแบบเนี้ย เนียนเลย ผมก็วิ่งเดินผ่าน ไอ้สัส แย่เลย เสียงแทรกนิดนึงนะฮะ ไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว เดี๋ยวไว้ยิงคนอีกค่อยอัดต่อแล้วกัน เสียดายจริงๆ เพราะคุณ นี่ไง ลืมกดอัดคลิป <laughs> แม่ย้อย เฮ้อมาดูกันว่าจะเจออะไร เอ็ม โฟร์ อีกแล้ว น่าเบื่อ อยากได้ เอ็ม เจ็ดหกสอง อ่ะ โตเพื่อน จบเลย หรือว่าจะอัดไว้ตลอดเลยดีไหม <laughs> อัดค้างไว้เลยอะ แต่มันจะน่าเบื่อคลิปยาวแล้วก็ไฟล์ใหญ่ หาใครก็ไม่เจอด้วยแย่เลย ไม่รู้อะเวลาเจอคนมันก็รีบยิงเนาะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยเนี่ย รอบเมื่อกี้ฮะ ก่อนหน้านี้นี่แหละ มายิงกันตรงนี้ไอ้เหี้ยตรงตัวหนึ่งอยู่บนสะพาน ยิงตั้งละ ใช้ เอ็ม ยี่สิบสี่ ยิงตัว สองสาม นัด ไม่ตายฮะ วงก็บีบ ไม่ตายได้ไงกูอีกตัวหนึ่งก็ยิงอยู่กดอยู่ตรงนี้ ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ขนาดเล่นทีมสองเนี่ย แม่งไม่ยิงกันเอง ไม่รุมยิงผมสองคน ไอ้แม่ย้อย กว่าจะผ่านไปได้ เกือบตาย นี่เห็นไหมพอ อัดคลิปยาวก็ไม่เจอคน พออัดสั้นก็คนมา อ่า ยอดเยี่ยมไปเลย กูเลยอย่างชอบ แบบนี้ใช่ไหมที่คนเขาชอบสตรีมกันอะ <laughs> ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ แต่เคยสตรีมแล้วครับ ไม่มีใครเข้ามาดูเลย ศูนย์คน only มีตายวงด้วย มีรถจอดด้วย เยี่ยม ทีนี้แหละครับ เจอคนแน่นอน อ้าว ยิงไม่โดน <laughs> เนี่ย อะไรกันครับเนี่ย <laughs>
นี่ไหม
ไม่ยอมระเบิดนะฮะ เพื่อนกระสุนละหายากนะกระสุน เอ เค เนี่ย ใครยิงอ่ะ มียิงมินิด้วยฝั่งนี้ เอ่อไม่มีเลยกระสุน เอ เค อะไรกันครับเนี่ย เจ็ดจุดหกสอง ผม ขอ ไอตัวนี้มีแต่ปืน flare กันนะ ไม่มีกระสุน ขอได้ไหม เจ็ดจุดหกสอง เพื่อน เดี๋ยวขับรถขึ้นไปล่อกันนะครับ เผื่อไอ้ข้างบนที่มันยิง โอ้ มียิงคนตายด้วยอ่ะ ใช่ไหมใช่ตัวนี้ไหม ถามใคร <laughs> คุยคนเดียว มีไหม ไม่มี ไม่ใช่ สรุปก็ ไม่เจอฮะ เอ็ม เจ็ดหกสอง อุตส่าห์เตรียมเก็บตรงมา นั่งนิ่งแล้วอันตรายฮะ เออว่ะต้องไปหาเก็บเสียงมาได้แล้วเนี่ย มีไหมครับ คุณใช้เก็บเสียงไหมครับ มีครับผม เพราะ เอ็ม เจ็ดหกสอง เสียงมันดังฮะ เลยต้องใช้ไอ้นี่ เก็บเสียง ไปดูข้างบนก่อน เผื่อคนที่ยิงมินิยังอยู่ เมืองนี้น่ากลัวมากนะ หลังคงหลังคานี่ขึ้นได้หมดอะ เอ้ย นี่ไง เอ็ม โฟร์ เก็บเสียง หรือเปล่า ใช่หรือไม่ โอ้ ทีนี้คนมาเยอะเลยอะ ต้องรีบปั๊มยาก่อนฮะ เหมือนเขาจะมี เอ็ม เจ็ดหกสอง หรือเปล่า ใช่ไหม โฮปฟูลี่มากเลยอะ นั่นไง ที่เห็นว่าเขาเล่นไม่เป็นนี่ไม่ใช่อะไรนะ แรงผมเพิ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แรงเอ่อ เอ๊ะ เขาเรียกแรงอะไรวะ <laughs>
ไปส่งเด็กเอาไปส่งมาไป
แรงไอเนี่ย เดี๋ยวจบเกมก็น่าจะรู้แหละ เขาเรียกว่าแรงอะไรวะ ลืมชื่อแรงแม่ย้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเล่นปืนอะไร แรง แพทินัม ใช่ แพทินัมสองหรือสามนี่แหละ
โอ้ยเสียดายตะปูขายปานนั้น
หรือสี่นี่แหละ สักอย่างอะ
วันนี้ตู้ก็ก็สุดเหลาจังน้อยไว้หั่น ไม่เฮ็ดไปให้เนาะ
มีรถ
มันแซ่บบ่แซ่บ
ไอ้นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนเขาเรียกกันนอกวงอะ
ยังอยู่ของแซ่บอยู่
รถถังอะ เออ ไม่ใช่รถถังดิ รถหุ้มเกาะ ที่คิดเรียกว่ารถถังก็น่าจะถูกแหละ มันเป็นถังอะเนาะ ข้างหน้า โห เอาละเว้ย ไบซัน ไบซัน มีคนตายบนนั้นด้วย อุ้ย ไม่โดน ยังไม่โดนเลย เอาไงดีอะ ขึ้นไปยิงข้างบนเลยเหรอ เปิด โอ้โห ชิบหายละ เขาไม่ยอมโผล่มาเลยอะ เมื่อกี้ติดมุมนะฮะ ขึ้นมาแล้วถอยลงไม่ได้ หัวติด <laughs> หัวสูง ไอ้มอย้อย มอย้อยวะ อืม ช้อปปิ้งแป๊บ วงเล็กมากนะครับ เกือบวงสุดท้ายละ เมื่อกี้ยิงเห็นไหมฮะ ยิง โอ้โห คุมปืนไม่อยู่เลย ยิงไม่โดนเลยจ้า วงแคบมากครับ อันตราย ขึ้นหลังคาแบบนี้ไม่ ไม่แนะนำมากๆ เพราะเดี๋ยวจะตายได้ ตัวนี้มาวืบเดียวแค่นั้นแหละ มีแต่คนยิงคมๆอ่ะ ไม่มีโอกาสให้หลบเลย เอ้า เขายิงใครอ่ะ เอ้า ตายเลย เฮ้ย ดูคิวฟีดไม่ทันด้วย เอ้า เยี่ยม เขายิงใครก็ไม่รู้นะฮะ ตายเลยอะ ยิงละ เหมือนพยายามยิงซ้ำศพนะฮะ ซ้ำกล่อง โอ้ย หาไม่เจอเว้ย นี่ผมไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย ผมไม่เห็นเลยเขาไม่โผล่วะ เนี่ย เวลาขึ้นหลังคาแล้วมันจะมีคนยิงมาอันตรายมาก อ่า เขาต้องมานะฮะ เขาเล็งนานเหมือน มันจะเป็นสไนโบชั่นนะ อันตราย อันตราย หืม ไหนกัน หลังหินเหรอ เอาแล้ว ตึงแล้ว หรือตามวันนี้ อ่ะ หลังหินจริงด้วย ไม่โดนเลยเพื่อน คิดเข้ามาแล้วฮะ อุ้ย ผมยิงอะไรเนี่ย ตัวสุดท้ายนะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมนึกว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่ตัวสุดท้าย ผมก็เลยแบบ รอ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เนี่ย แพทสี่ <laughs>